ครับ เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แต่งเองนะครับเนาะ แต่ว่า ก็พยายามที่ใส่คอร์ดไปแต่ก็ยังไม่ได้มีดนตรีไม่มีจังหวะอะไรเข้าไปหลายอย่าง ก็ ลองเกาเล่นดูนะครับเนาะ ลืมเนื้อตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นจริงเต้นจริง กลัวออกมาร้องออกมาแล้วเล่นออกไปมันไม่เพราะนะครับก็กลัวจะโดนว่าโดนโวยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่าผมก็เพิ่งหัดเล่นใหม่นะครับนะ ก้มกราบองค์พ่อคุณ ชาตินี้ลูกคงไม่มี บุญมั่วไปแล้ว เป็นศิษย์เอกพ่อคุณ รา ผู้งาม สง่า ต้องยืนยอม ทำใจ ฝืนยิ้มเมื่อเธอหัน มา ทำได้เพียงแค่มองสบตา คอยห่วงเธอ ห่างห่าง อันนี้ก็ เวอร์ชันนี้ก็อาจจะเศร้าๆซึ้งๆหน่อยนะ ลืมเนื้ออีกแล้วครับ <laughs> ต้องยืนยอม ทำใจ ฝืนยิ้มเมื่อเธอหัน มา ทำได้เพียงแค่มองสบตา คอยห่วงเธอ ห่างห่าง เกิดมาชาตินี้ทำได้เพียงแค่รักษาความปลอดภัย คอยดูแล และห่วงใย เธอและคน อื่น ถึงวาสนาบุญบอกถึงฟ้า พออยู่ละหุบเห ไม่คิดเตรียมสู่ถึงฟ้า ขออยู่แบบคน ชั้นกาดีกว่า เป็นคนละผู้ให้ ไปให้เขา ก็บ่มัก เป็นคน ละผู้ด้อย แม้แต่การศึกษา เรียนรัดนอกตำรา จนได้มา พอนา โอ้แม่ผู้สาวแก้มแดงเธอเป็นลูกของพ่อคุณ นรา ก้ม กราบองค์พ่อคุณ ชาตินี้ลูกคงไม่มีบุญ มั่วมั่วครับต้องขอโทษด้วยนะครับขออภัยครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็มีไว้ตรงนี้นะครับมั่วๆทิดโยก็มั่วไปเรื่อยๆวันๆนะครับเนาะ ขอให้ผมเล่นเก่งๆนะผมใส่จังหวะใส่ดนตรีใส่เสียงกลองเสียงอะไรแล้วก็ กำลังพยายามหาซื้ออยู่นะครับ ที่ใส่จังหวะ เครื่องใส่จังหวะกลองนะครับ เพื่ออาจจะ มาเล่นดนตรีอะไรเพื่อผ่อนคลายอารมณ์บ้างครับก็เล่นไม่เก่งนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับจริงๆนะครับบางทีคอร์ดก็มั่วนะครับเกา เล่นอยู่ 2-3 คอร์ดนะครับ <laughs> ว่าไหนจะนึกเนื้อไปด้วยไหนจะ นี่นะครับ ก็มั่วๆไปนะครับคอร์ด A minor C นะครับ G นะครับมี D minor ไปวนๆไปนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะ เล่นไม่เก่งจริงๆเล่นไม่เก่งนะครับไม่ได้มืออาชีพแบบไม่ได้เล่นทุกวันไม่ได้เล่นเป็นปีอะไรนานๆจะจับสักทีนะ นี่ก็ไม่ได้จับมาเป็นปีนะครับ เพิ่งจะได้ซื้อกีตาร์มีเงินนะทำงานเพิ่งจะได้ซื้อกีตาร์มา ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับแค่พันกว่าบาทพันกว่าบาท ก็เกือบ 2,000 อยู่ครับก็พยายามนะนี่ถูกที่สุดแล้วนะครับน้องแม่ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับมือฝากเพลงไม่เพราะช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามานะเนี่ยนะครับ ก็ผมก็ไม่มีรายได้อะไรนะครับเนาะ ก็มันก็เลยไม่ work ไม่อะไรมากมายนะครับเนาะ ก็ยังไงครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง กันทุกท่านทุกคนนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ มีเดี๋ยวบด เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออกนะครับ ก็ยังไงก็ร่างกายก็อาจจะรวนเรนะครับนะ ขนาดผมก็เดี๋ยวปวดหัวมั่งนะครับ ก็เลยต้องกินยาดักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าชีวิตผมนี่เจ็บป่วยไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> ถ้าเจ็บป่วยเมื่อไหร่ก็เหมือนเมื่อนั้นแหละครับ เงินในกระเป๋ามันจะแกนอีกนิดนึงนะครับ ก็จำเป็นต้องสตรองไว้ก่อนแล้วก็แข็งแรง อ้าว นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมให้คะแนนผมด้วยนะครับ